มันไม่พอสักทีหนึ่งแล้วก็บ่นว่ามันทุกข์มันทุกข์ทุกข์ใครสร้างมันขึ้นมา มองไม่เห็นว่ามันเป็นเพราะอันนั้นว่าไม่เป็นเพราะอันนั้นว่ามันเป็นเพราะอันนั้น มันเป็นเพราะอันนี้มันเคยชี้เข้ามาเลยต้นตอมันอยู่ตรงนี้ล่ะมันเคยชี้เข้ามาในนี้มันก็ไม่กระจ่างใช่ไหมบ้านสกปรกเราก็เห็นได้ทำสะอาดบ้านเราก็ทำได้ถ้วยจานมันเลอะละเราล้างมันก็สะอาดได้แต่ว่ามันสะอาดแต่บ้านสะอาดแต่ถ้วยจานใจไม่สะอาดนี่ล้างจานปัดบ้านกวาดบ้านในสะอาดใจเราสกปรกหน้าบูดหน้าเบี้ยวอยู่ไม่เห็นตัวเราบ่นอยู่อย่างนั้นแหละทุกข์นี่มันเป็นซะอย่างนี้ถ้าเราพยายามกวาดเหมือนบ้านเราพยายามเช็ดเหมือนบ้านเราพยายามทำความสะอาดเหมือนถ้วยจานบ้านเราเราก็คงจะอยู่กันสบายนะไอ้ถ้วยมันสกปรกมันก็เฉยถ้วยมันสะอาดมันก็เฉย มันเฉยทั้งนั้นของที่ไม่รู้เรื่องเราไปทำสะอาดมันซะทำไม่ถูกจุดมันมันจะใสขนาดไหนใจเราไม่รู้ไม่เห็นมันก็สกปรกอยู่ตรงนั้นแหละพระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่าจิตของเรานั้นเนี่ยไม่ค่อยพยายามดูมันตามใจมันซะถ้าพูดตามภาษาโลกตามอารมณ์อารมณ์ของคนที่ปาฐะที่มันจะเป็นไปนะ